สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ทำสองคลิปเลยครับผม วันนี้มีเหรียญ หัวโต หลวงปู่ทวดหัวโตนะครับผม รุ่นแรกก็สร้างในปี 2500 ครับผม มีจำนวนเหรียญรู้สึกว่าจะ 8,000 เหรียญนะครับ แต่นี่เป็นปีของ 55 นะครับผมเป็นปี 2555 เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับ นี่นะครับพระอายุ 9 ปีครับผม เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลเวลเวลสวยๆครับผม ครับ นี่นะครับ พระราคาหลักร้อยนะครับเนี่ย หลักร้อยครับผมหลักละร้อย เหรียญละ200ครับผมส่งให้ฟรีๆทั้งหมดครับผม ท่านใดสนใจจะเช่าบูชานะครับ ทักไลน์มาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมจะวางเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ครับผมเป็นไลน์ ID ด้วยครับ ทักมาได้เลยครับผมเดี๋ยวผมเห็นข้อความผมจะ ติดต่อกลับทั้งหมดครับผมทุกคนครับผมไม่ต้อง ตกใจว่าทักมาแล้วจะไม่มีคนตอบครับ ท่านใดสนใจอยากจะเช่าก็ ลองดูครับผมพิจารณานะครับ พระของผมรับประกันหมดครับผมถึงผมจะขายทาง YouTube ก็ รับประกันหมดครับผม ผมขายไปไม่เคยมีปัญหานะครับ ผมปล่อยพระออกไปไม่เคยมีปัญหาไม่ว่าหลักร้อยหลักพันหลักหมื่นครับผมไม่เคยมีปัญหา ใดๆทั้งสิ้นครับผม โอเคนะครับ โอเคนะครับถ้าใครถูกใจก็ค่อยทักไลน์ ID มาได้นะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับผมขอบคุณมากๆครับ